ถ้าคุณกำลังหารถคันเล็กที่ใช้งานในเมืองใช้งานคนหรือ 2 คนเป็นหลัก รูปลักษณ์มีความหรูหราภูมิฐาน คล่องตัวกระทัดรัด แน่นอนว่า CLA น่าจะเป็นหนึ่งใน choice นั้น แต่ถ้าเกิดใจต้องการความเป็น motorsport มีความแรง กระทัดรัดปรูดปราดด้วย แน่นอนว่าอยากให้ลองเปิดใจกับรถคันนี้ ซึ่งน่าจะให้ความรู้สึกนั้นกับคุณแน่นอน นี่คือ Mercedes CLA 35 AMG Coupe ภาพลักษณ์ของรถที่หรูหรา แต่กระชับคล่องตัว ไม่ฉูดฉาดโวยวาย แต่แตกต่าง ท้ายรถทรงคูเป้ลาดลงมาเจอ ducktail ที่ช่วยเรื่อง aerodynamic พร้อมๆ กับความสวยงาม ไฟท้ายที่ดีไซน์แบบมีมุมหักไปมาทำให้ดูมีมิติ และทำให้ไฟดูมีขนาดใหญ่ หลอกตาให้รถดูใหญ่กว่าขนาดตัวถังจริง ๆ ไฟหน้า Multi-Beam LED ที่สว่างปลอดภัยและดูดี ให้อารมณ์แบบเดียวกับ CLS ที่รุ่นใหญ่กว่า ล้อ AMG ขอบ 19 นิ้ว แบบ 5 ก้าน Double Spokes ทำให้ดูดุและเต็มซุ้มล้อ Interior Design ของ CLA 35 AMG Coupe เนี่ยก็เป็นแบบเดียวกันกับ Line Up อื่นๆของ Mercedes ซึ่งให้อารมณ์ของความเป็น cockpit ของเครื่องบิน แล้วก็ให้ความแบบหรูหราภูมิฐาน แล้วก็ดูวัยรุ่นไปพร้อมๆกัน เพราะมีการใช้วัสดุที่เป็นแบบผิว glossy แบบผิวมันทำให้ดูมีความหรูหรา ตัดกันกับวัสดุแบบหนังกลับของ Alcantara ซึ่งให้อารมณ์ของความเป็น motorsport โดยใน CLA 35 AMG Coupe เนี่ยก็จะดูมีความฉูดฉาดมากกว่าใน Line Up อื่นๆของ Mercedes ดีไซน์ของพวงมาลัยใน CLA 35 AMG Coupe เนี่ยก็เป็นพวงมาลัยของ AMG ซึ่งเป็นแบบเดียวกับ Line Up อื่นๆของ AMG ซึ่งให้ผิวสัมผัสที่โอเคมากๆ เพราะมีการใช้ผิวสัมผัสที่เป็นหนัง Alcantara หนังกลับ ซึ่งให้อารมณ์ของความเป็น motorsport แล้วก็ตัวดีไซน์เนี่ยมีความที่เท่แล้วก็ดูแข็งแรงหรูหราไปพร้อมๆกัน โดยในตัว AMG CLA 35 ตัวนี้เนี่ยมีการอัปเกรดมาใหม่ ซึ่งสามารถปรับตัว traction control แล้วก็ Auto Start Stop ได้ที่พวงมาลัย รวมถึงตัวมีการปรับโหมดการขับ Comfort Sport และ Sport Plus ได้ที่พวงมาลัยแบบเดียวกันกับ Porsche โดยมีตัว Swipe and Scroll สามารถเปลี่ยนฟังก์ชันต่างๆควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ในรถได้ เบาะใน CLA 35 AMG Coupe คันนี้เป็นผิวแบบผสม 2 แบบ คือเป็นผิวแบบหนังกลับ Alcantara กับผิวหนังปกติ ซึ่งมีการเดินด้ายแดงให้ดูมีความเป็นอารมณ์ motorsport แล้วก็ตำแหน่งการนั่งเนี่ยหลังจากที่จะปรับแบบตำแหน่งการนั่งของปกติของแจ็คแล้วเนี่ยซึ่งจะต่ำแบบเตี้ยเกือบสุด แล้วก็เอนไปพอสมควร ซึ่งพอปรับแล้วเนี่ยรู้สึกว่า position ในการมองข้างหน้า visibility ค่อนข้างโอเคมาก เพราะว่ามันสามารถเห็นถนนข้างหน้าได้ค่อนข้างชัดเจนด้วยความที่ cockpit เนี่ยมีการดีไซน์แบบเป็นแนวตัด ซึ่งจะถือว่าตำแหน่งการนั่งถือว่าโอเคมากนะ แล้วก็ตัวปีกเบาะก็มีอยู่ระดับหนึ่ง ซึ่งก็ไม่ได้มีเยอะทำให้คนที่ตัวขนาดค่อนข้างใหญ่หน่อยสามารถนั่งได้สบาย แล้วก็เวลาที่เหวี่ยงรถไปมาเนี่ยด้วยความที่เป็นผิวแบบหนังกลับ มันก็ทำให้มันมี friction ทำให้ตัวเราไม่ไถลพอสมควร คิดว่าคนที่สนใจหรือซื้อ CLA เนี่ยก็คงไม่ได้ซีเรียสเรื่องตำแหน่งการนั่งที่ด้านหลังมากเท่าไหร่ เพราะว่าตำแหน่งการนั่งเนี่ยค่อนข้างจะแคบ ตัว leg room แล้วก็ head room เนี่ยค่อนข้างแบบว่ามีอยู่ค่อนข้างจำกัด แต่สิ่งที่ถือว่าโอเคคือมีการเจาะรูตรงเบาะทำให้รู้สึกว่ามีความโปร่ง แล้วก็ไม่ได้อึดอัดมากนะ แต่ด้วยความที่เป็นทรงแบบคูเป้ทำให้ roof line เนี่ยมันมีการตัดโค้งลงมา ซึ่งทำให้ visibility หรือว่าความแบบ roomy ด้านหลังเนี่ยค่อนข้างคับแคบมาก แล้วก็ยิ่งถ้าปิดประตูแล้วปิดกระจกขึ้นมาเนี่ยรู้สึกว่าข้างหลังจะค่อนข้างมืดมนพอสมควร เพราะว่าโทนข้างในก็เป็นสีดำหมด
จอ Infotainment เหมือนเป็นพระเอกของ Cabin Design เพราะใหญ่และยาวมาก เชื่อมตั้งแต่หน้าคนขับไปจนตรงช่องแอร์ตรงกลาง ดูทันสมัยและดูแพงมาก แถมเมนูก็ใช้งานง่าย เพราะเป็นจอแบบทัชสกรีน และเลือกใช้ผ่าน touchpad ตรงกลางได้อีก ใช้งานสะดวกทั้งคนขับและคนนั่ง ฝาท้ายช่องเก็บของค่อนข้างน้อย แต่จริงๆ ก็น่าจะเพียงพอกับกลุ่มเป้าหมายของรถ ที่เป็นเน้นกลุ่มหนุ่มสาวอยู่แล้ว ใช้ชีวิตในเมืองคงไม่ได้ไว้ใช้ขนบ้าน CLA 35 AMG เป็นเครื่อง 4 สูบ 2.0 ลิตรเทอร์โบ วางหน้า ขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ 4MATIC
ซึ่งตัวแรงม้าเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 306 แรงม้าที่ 5,800 รอบต่อนาที แต่ peak torque เนี่ยจะอยู่ที่ 400 นิวตันเมตร ซึ่งจะมาแคบมากขึ้นประมาณแค่ 3,000 ถึง 4,000 รอบ ซึ่ง 0 ถึง 100 เนี่ยจะอยู่ประมาณ 4.9 วินาที ซึ่งตัวเลขเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างโอเค แต่ว่าตัว peak torque เนี่ยมาค่อนข้างแคบมาก ซึ่ง character แบบนี้จะคิดว่าน่าจะเป็นรถที่เหมาะกับการซิ่งแบบวูบปูดปาดในเมืองแบบเร่งแซงต่างๆ เร่งตัวแบบเร่งแซงออกจากทางด่วน จ่ายค่าทางด่วนแล้วแบบกดออกทันที หรือว่าวิ่งบนทางด่วนแบบปูดปาดไปมาเนี่ยจะถือว่าคิดว่าน่าจะโอเค แล้วก็น่าจะเหมาะกับ character ของเครื่องแบบนี้ ซึ่งการปรับโหมดการขับของ CLA 35 AMG เนี่ยก็จะเป็นแบบ 3 แบบก็คือเป็นแบบ Comfort Sport แล้วก็ Sport Plus เกียร์ของคันนี้เนี่ยเป็นแบบเกียร์ 7 Speed Auto AMG Speed Shift ซึ่งเปลี่ยนเกียร์ได้ค่อนข้างเร็วมาก ถ้าเกิดว่าเวลาแบบกดเนี่ยคันเร่งลงไปลึกๆเนี่ยเกียร์มันพร้อมจะสับเปลี่ยนตลอดเวลา แต่ตอนที่ช่วงเปลี่ยนเกียร์แบบ down shift ลงเนี่ยรู้สึกว่าเกียร์มันจะมีความ delay อยู่กึกหนึ่งซึ่งไม่เข้าใจว่าอารมณ์มันคือเกิดอะไรขึ้น แต่คิดว่ามันน่าจะพยายามที่จะ match เข้ากับรอบเครื่องที่เป็น peak torque ซึ่งมันค่อนข้างแคบมาก ซึ่งมันทำให้รู้สึกเสียอารมณ์พอสมควร แต่จะคิดว่าเกียร์ของ character เกียร์แบบนี้เนี่ยมันจะมีความแบบเหมือนกับลูกคุณหนูที่เอาแต่ใจที่พยายามที่จะแบบว่า express ความเป็นตัวเองพยายามจะพุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวไม่พยายามที่จะไม่ back down แต่ก็ถ้าเกิดขับไปสักระยะหนึ่งก็จะค่อนข้างทำความเข้าใจได้ ช่วงล่างของ CLA 35 AMG Coupe คันนี้เนี่ยเป็นแบบโช้คธรรมดา ซึ่งจับคู่กันกับซอฟต์แวร์ของ AMG ซึ่งก็ให้ feeling ของความ ตึงตังพอสมควร แล้วก็รู้สึกว่าพอมันจับคู่กันกับล้อที่เป็นล้อ AMG ขอบ 19 เนี่ย แล้วก็เป็นยางซีรีส์ที่บางที่ 35 เนี่ยทำให้ลืมเรื่องของความสะดวกสบายไปได้เลย เพราะด้วยตัวช่วงรถที่มันค่อนข้างสั้นมาก แล้วก็ทำให้ดูมีความแบบกระแทกกระทันพอสมควร แต่ให้ความ feeling ที่กระชับมั่นใจนะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ขับเนี่ยรู้สึกว่าชอบขับรถสปอร์ตเนี่ยคิดว่า feeling เนี้ยน่าจะชอบ แต่คนที่นั่งเนี่ยจะให้ feeling อีกคนละแบบ ซึ่ง ลืมไปได้เลยเรื่องของความสบาย ระบบขับเคลื่อนของ CLA 35 AMG Coupe คันนี้เป็นแบบ 4MATIC ซึ่งเหมือนกับว่าเป็นการขับเคลื่อน 4 ล้อ แต่ตัว AMG Software เนี่ยมันก็จะสามารถที่จะปรับการกระจายแรงบิดต่างๆเนี่ยไปสู่ล้อหน้าและล้อหลังได้ โดยสามารถส่งกำลังไปที่ล้อด้านหน้าได้แบบ 100%หรือว่าจะจ่ายไปที่ด้านหลังที่ประมาณ 50%เวลาที่ต้องการ traction ซึ่งรู้สึกว่า feeling การขับโยนไปไปมาๆเนี่ยทำให้รู้สึกมั่นใจแล้วก็มีความกระชับ
แต่ระบบ 4MATIC ของ 35 AMG คันนี้ให้ความรู้สึกเหมือนกับเป็น front wheel bias คือเหมือนขับเคลื่อนล้อหน้าเป็นหลักแทนที่จะเป็น 4 wheel แบบ full time รถยาวประมาณ 4.6 เมตร กว้างแค่ 1.8 และสูงแค่ 1.4 ทำให้รถมีความคล่องตัวมาก ซอกแซกได้หมด ตามความใจร้อนของ character วัยรุ่น แต่ให้ความกระชับที่มั่นใจมาก ถึงแม้จะกระแทกกระทันมากไปหน่อย แต่น่าจะถูกใจวัยรุ่น เบรกมั่นใจมากเพราะเป็น AMG 4 pot จาน 350 ที่ด้านหน้า เอาอยู่แบบเหลือๆ ออกแนวกระตุกกระตุกด้วยซ้ำที่ความเร็วต่ำเพราะเบรกดีเกิน โดยรวมแล้วการกระจายน้ำหนักแบบ 50-50 ให้balance ของรถที่ดีมากๆ งั้นแจ็คสรุปให้ฟังคร่าวๆสำหรับ Top 5 Love Things and Top 5 Annoying Things ใน Mercedes CLA 35 AMG 4MATIC คันนี้ สิ่งที่ชอบอย่างแรก Cabin Design การดีไซน์ภายในที่วัยรุ่นเห็นแล้วชอบแน่นอน หล่อหรูดูแพงเพราะแพงจริงๆ อย่างที่ 2 ช่วงล่าง ให้ความรู้สึกกระชับมั่นใจในการโยนไปมาและมุดซอกแซกมาก อย่างที่ 3 ดีไซน์ไฟท้าย จะคิดว่านี่เป็นหนึ่งในดีไซน์ไฟท้ายที่สวยที่สุด ให้ทั้งความเท่หรูหราและดูมีมิติมาก อย่างที่ 4 Infotainment การอัปเกรด Infotainment เมนูมาใหม่ทำให้ใช้งานง่ายมาก เพราะบอก sub menu ไว้ข้างใต้และกดใช้ได้เลย ไม่ต้องเลือกยุ่งยาก ขับรถอยู่ใช้สะดวกกว่าเดิมเยอะมาก อย่างที่ 5 Feeling พวงมาลัย เป็นแบบที่ใช้แล้วรู้สึกดีมากในเมืองและบนทางด่วนคือน้ำหนักดี ตึงมือพองาม และไม่รู้สึกหวิวเวลาขับรถเร็ว และสิ่งที่ไม่ชอบอย่างแรก เครื่องยนต์ น่าจะเป็น Twin Turbo ที่ให้peak torque มาต่ำหน่อยที่ประมาณ 1,800 รอบเหมือน AMG ตัวอื่นๆ เพราะจะทำให้กำลังต่อเนื่องและขับสนุกมากขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก อย่างที่ 2 ดีไซน์โดยรวม ถามว่าสวยไหม สวยนะ แต่ยังไม่โดดเด่นเท่าไหร่ในความเป็น AMG เหมือนเป็น AMG ที่กำลังจะจบการศึกษาจากโรงเรียน AMG อย่างที่ 3 เสียงท่อ ในโหมด Sport Plus จะมีการปล่อยเสียงท่อผ่านลำโพงทำให้รู้สึกแต่งๆ แปลกๆ อย่างที่ 4 เกียร์ แปลกใจที่มีความ delay แปลกๆ เวลา downshift ให้ความรู้สึก laggy พอสมควร อาจเพราะซอฟต์แวร์พยายามจับคู่กับรอบเครื่องที่ดีที่สุดให้ เพราะมีpeak torque แคบแค่ช่วง 3,000 ถึง 4,000 รอบเท่านั้น และสิ่งที่ไม่ชอบอย่างสุดท้าย Fake Grille อันนี้พูดทุกครั้งเพราะแปลกมาก Driving Machine DNA น่าจะทำให้เท่กว่านี้คือเป็น grille จริง ๆ ไปเลย
ถ้าโจทย์ของคุณคือการหาความหรูหราแบบ Mercedes รูปร่างกระทัดรัด เร้าใจ แรง อารมณ์แบบ motorsport CLA 35 AMG Coupe น่าจะเป็นหนึ่งใน choice นั้นของคุณ แต่ด้วยราคาที่ 3.99 ล้าน มีตัวเลือกอื่น ๆ ที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อย ไม่ว่าจะเป็น Audi TTS John Cooper Works Mini Cooper S หรือแม้กระทั่ง Ford Mustang EcoBoost หรือผู้ที่ร่วมค่ายอย่าง C43 AMG Coupe ก็น่าจะเป็นหนึ่งใน choice ที่น่าสนใจไม่น้อย So I think so no.
I want just let you know. Kiss me longer before you go. I swear, baby, I'll make it slow.
If I'm with
I would be there for you. Tell me, baby, if you want to. I wanna do bad things with you. ทนไม่ได้แล้ว
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe รวมถึงเปิดกระดิ่งเพื่อรอดูแจ็ครีวิวรถคันต่อไปด้วยนะครับ